ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการติดตั้งตัวตัวจอนะครับซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับตัวนี้เป็น ทู เค นะฮะนะครับแรมแปดตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบติดตั้งนะครับสำหรับเจ้าตัว front เดิมนะครับก็มีปัญหานะครับเพื่อนสมาชิกได้ทำการถอดออกไปแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับอุปกรณ์นะครับก็มีเจ้าตัวจอนะครับเป็นจอ ทู เค นะครับแรมแปดแล้วก็ประกอบไปด้วยนะครับเจ้าตัวตัวคอนโซลตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนใหม่โดยการสลับช่องแอร์นะครับมาติดตั้งที่ตัวหน้ากากชุดใหม่พร้อมกับพวก control แอร์พวกนี้นะฮะมาทำการติดตั้งเข้าไป และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเราก็จะมีนะครับเป็นสายชุด Y socket นะครับเพื่อ control คำสั่งต่างๆนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นพร้อมกับกล่อง control นะฮะตัวนี้นะครับเป็น CAN bus นะครับเพื่อเชื่อมกับระบบนะครับซึ่งเป็นระบบ CAN นะครับเดี๋ยวขั้นตอนนะครับและเทคนิคในการติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคในการถอดอุปกรณ์ต่างๆของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์รวมทั้งเทคนิคนะครับในการวายสายนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับการถอดหน้ากากก็ไม่มีอะไรมากหาอุปกรณ์ตัวนี้ครับแซะเข้าไปเลยนะครับ นะฮะแซะไปปุ๊บนะฮะเห็นไหมครับมันก็จะออกมาแล้วนะครับ เราแซะไปเลยปุ๊บเห็นไหมฮะ ครับเราก็ดึงออกมาเลยฮะ เห็นนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับก็จะออกมาแล้วตัวกรอบหน้ากากนะครับแล้วเราทำการปลดปลั๊กนะครับพวกอุปกรณ์ไฟผ่าหมากรวมทั้งปุ่ม control แอร์ต่างๆ เห็นไหมครับเราก็ได้หน้ากากออกมาแล้วนะเห็น เดี๋ยวเราทำการถอดตัวช่องลมแอร์ตัวนี้มานะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวปุ่ม control แอร์นะครับแล้วตัว control ไฟผ่าหมากนะครับย้ายมาติดตั้งที่ ครับเจ้าตัว cover ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะ นะครับ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะนำทำการปลั๊กมาประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งนะครับเจ้าตัวปลั๊ก connect รวมทั้งกล่องนะครับซึ่งเป็นระบบ CAN นะครับเรามาดูในส่วนของตัวปลั๊กเดิมกันนะครับอันนี้นะฮะ นะครับปลั๊กเดิมนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้ทำการถอดเจ้าตัว front ออกไปนะครับก็จะมีกล่องปลดล็อกมานะครับตัวนี้เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเดี๋ยวเราทำการปลดออกไปเลยนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ จะแข็งนิดนึงนะครับสำหรับปลั๊กมิซูตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กปลดล็อกนะของเดิมเราถอดออกไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้นะครับตัวกล่อง control ซึ่งเป็นระบบ แคน ตัวนี้ฮะ นะครับเราใช้ตัวนี้แทนนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องการถอดออกมานะฮะ นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นกล่องนะครับเป็นระบบ แคน นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการใช้ปลั๊กนะครับเป็นปลั๊ก connect เลยนะฮะตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ มาทั้งเซตเลยนะครับ อ่าเราก็ทำการ connect เข้าไปได้เลยนะฮะตรงนี้ในส่วนต่างๆนะครับก็ตามปลั๊กเลยฮะอันนี้ก็เป็นปลั๊กชุด power ตัวนี้นะครับ ครับในส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดของพวกกล้องแคมเมราแล้วก็จอเพดานด้านหลังตัวนี้จอเพดานด้านหลัง นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับของตัว นะครับกล้องแคมเมราตัวนี้นะฮะ นะครับนี่คือชุดปลั๊กชุดใหม่เราเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว นะครับเพิ่งจะไปเข้ากับกล่องระบบ แคน ตัวนี้นะฮะจะมีปลั๊ก แคน มาให้ นะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็เข้ากล่องเราได้เลย นะครับเป็นกล่องระบบ แคน เลยนะครับเห็นไหมว่าทุกอย่างตรงรุ่นหมดนะครับ
Wow!
ครับเสียบกล่อง แคน เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราทำสายนะครับไป control ตัว front จอ Android แล้วก็ชุด power ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าชุด speaker นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการเข้าสายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับในรถ Mitsubishi Pajero นะครับคันนี้นะครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกได้เจาะจงเลือกใช้จอนะครับเป็นจอ ทู เค นะครับมาทำการติดตั้งวันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนกรอบตัวนี้ใหม่นะครับแล้วก็ย้ายพวก control แอร์นะครับเข้ามาติดตั้งรวมทั้งชุดนะครับ control พวกไฟผ่าหมากรวมทั้งช่องลมแอร์พวกนี้นะครับเราก็ย้ายมาทำการติดตั้ง ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการติดตั้งตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเราต้องเห็นนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังและที่ประเด็นสำคัญมาดูขั้นตอนเทคนิคในการไวสายนะครับไวสายในรูปแบบไหนนะครับมาดูมาตรฐานในการไวสายของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่เราทำการยึดจอนะครับแน่นหนาเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนในการไวสายทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราจะแยกสายเป็นหมวดหมู่นะครับพร้อมกับนำพัสดุทำการห่อหุ้มนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดนะครับของ จี พี เอส นะครับแล้วก็สัญญาณนะครับ สี่จี รวมทั้งไมค์บลูทูธนะครับแยกสายเป็นหมวดหมู่นะครับเห็นไหมฮะนี่คือชุดกล้องแคมเมรานะครับแล้วก็แยกเป็นหมวดหมู่เห็นไหมฮะนะครับตัวนี้ก็เป็นชุด power ตัวนี้ก็เป็นชุดกล่อง control นะครับที่เป็นระบบ แคน bus เห็นไหมครับนะครับในการจัดสายนะครับไม่ใช่ติดตั้งกันแบบสายยุ่งเหยิงแล้วก็มายัดหมกๆไม่ใช่นะครับนี่คือมาตรฐานในการไวสายทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบนะครับโดยการเสียบสายอากาศเข้าไปนะครับเสียบ control แอร์เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันดูนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการนะครับเชื่อมสาย connect นะครับของตัวตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับรวมทั้งขั้นตอนในการประกอบเห็นไหมครับเสร็จแล้วฮะครับมีความลงตัวนะครับเห็นไหมฮะทุกอย่างแน่นหนานะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดนะครับดูหน้าตาของเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android ครับเดี๋ยวลองกดสวิตช์เป็น on ดูนะครับนะฮะ พอเรากดเป็น on ปุ๊บนะครับมันก็แสดงภาพที่หน้าจอตัวนี้นะครับให้เราเห็นไหมฮะ เราก็สามารถเชื่อมนะครับสัญญาณนะครับ Wi-Fi นะครับไม่ว่าจะแชร์สัญญาณ Hotspot หรืออะไรก็ได้นะฮะเชื่อมมาเจ้าตัวนะครับจอ Android ตัวนี้นะครับเราก็สามารถชมฟังบันเทิงได้หลากหลายนะฮะเห็นนะฮะ นะครับนะครับได้ภาพที่คมชัดเห็นนะฮะ ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android ในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ